ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูการทำคลอดนะครับ อันนี้เป็นนก เป็นลูกนกเป็ดแดงนะครับซึ่งไปพบไข่อยู่ที่ บริเวณข้างสระน้ำนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นไข่ไก่ป่าเพราะมีสี่ฟองนะแต่ปรากฏว่าเป็น ลูกเป็ดแดงครับซึ่งครบกำหนดคลอดเมื่อ ฟักได้ยี่สิบเจ็ดวันนะฮะ ก็มีมีตัวแรกที่ช่วยก็คือตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านในเนี่ย ครับอันนี้ช่วยขณะที่เพิ่งจะเจาะเปลือกไข่นะครับสาเหตุที่ต้องช่วยก็เพราะว่า กลัวว่าจะสำลักน้ำคร่ำนะครับ กลัวจะว่าจะสำลักน้ำคร่ำก็เลยทำการเปิดเปลือกนะครับเพื่อที่จะช่วยชีวิตเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับก็คือการใช้มีดปลายแหลมนะครับ ค่อยๆแกะ แกะเปลือกเปลือกไข่ตอนแรกนี่แกะ เอาเปลือกไข่ที่แข็งออกก่อนแล้วก็ที่เหลือเป็น พังผืดนะครับ เดี๋ยวเป็นพังผืดก็จะค่อยๆแกะออกนะครับก็ดูมีชีวิตอยู่นะฮะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะมีดเป็นปลายแหลม ดูลักษณะแล้ว พังผืดเวลาเราแกะออกมาเนี่ยมันจะแข็งนะครับแกะเปลือกไข่มามันจะแข็ง นะครับค่อยๆแกะ อ่าออกมาแล้วครับ นี่ครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นปากนะครับ ตรงนี้เป็นปาก เนี่ยเป็นปากนะครับตรงนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้เดี๋ยวก็จะต้องใช้ทิชชู่ช่วยอีกทีหนึ่ง นะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ คือ คือถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยแข็งนะครับเห็นร้องมาตั้งนานแต่ว่าไม่ยอมเจาะเปลือกก็เนื่องจากว่า พังพังผืดตัวเนี้ยมันแข็งตัวนะครับมันแข็งตัวทำให้ ทำให้เกิดความลำบากในการเจาะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอันตราย ตรงนี้แข็งเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะเทลงแล้วก็มีทิชชู่รองรับนะครับ ใช้ทิชชู่ตรงนี้รองรับ นะครับอ่าออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ นะครับออกมาแล้ว นะครับ ก็มีรกอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ต้องช่วย ถ้าไม่งั้นมันก็จะแข็งติดลำตัวนะครับแข็งติดขนซึ่งเอาออกได้ยากนะครับตอนนี้ นี่แข็งติดนะฮะ นะครับ นี่คือส่วนไหนเอ่ย ครับอันนี้ก็เอาไว้เลย ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้มันแข็งไป เนื่องจาก ไปเจาะไว้ก่อน เราจะไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนกระดาษนะครับ แล้วก็ค่อยเอาน้ำมาเช็ดตัว นะครับ ครับก็เข้าไว้ตู้อบแป๊บนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เขา สูญเสียความอบอุ่นนะครับ อันนี้เพื่อนที่ช่วยชีวิตไว้นะครับก็เป็นเหมือนกัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปิดตู้อบนะครับเอาไว้ในตู้อบไว้ก่อนแล้วก็ปิดตู้อบนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมให้ความอบอุ่นครับอย่าลืมตานะนะฮะ เป็นเป็ดที่สมบูรณ์พร้อมที่จะออกแต่ว่าออกจากเปลือกไข่ไม่ได้ครับ ก็เป็นการช่วยกันนะครับดู ดูดูดูดวงตานะครับดวงตานี่ลืมแล้ว ไฟไม่ติดนะ เอาละ ครับ ครับอันนี้ก็เป็น ผลของการนำ ไข่ นกเป็ดน้ำมาฟักครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเพื่อนๆท่านไหนที่จะนำประสบการณ์นี้ไปใช้ก็ยินดีครับ